สวัสดีครับผมมื้อนี้อยู่กับช่องอาร์ตี้ช่วยคนพเนจรครับมื้อนี้น้องอาร์ตี้นะครับผมสิไปซอยเหลือคุณยายอายุ เจ็ดสิบแปด ปีพิการย่างบ่ได้ครับผม แล้วก็อยู่กับลูกอีกสองคน ลูกกะพิการทางประสาทครับผมมื้อนี้ครับเฮาสิไปซอยเหลือคุณยายเบื้องต้นนะครับอยู่บ้านคุณยายซอยพรมประกายพี่น้องนะครับซอยพรมประกาย ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้ไปพ้อกันอยู่เฮียนคุณยายกันเลยนะครับผมไปะพี่น้อง
นี่นะครับกำลังเอาของขึ้นรถนะครับผม ดูความลำบากนะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้กำลังนำของขึ้นรถ
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป เจ๊เก้มาเอาของขึ้นรถเร็ว เรากำลังขี่ไปหาคุณยายกันนะครับผม
โอ้โหคุณตำรวจ
ดูตำรวจเนาะเขามาจับ วิ่งทำได้อย่าง
ครับผมตอนนี้นะครับผมพี่น้องเฮาก็มาถึงบ้านคุณยายเขี้ยมขากลางนะครับ คุณยายที่อายุ เจ็ดสิบแปด ปีแล้วนะครับผมตอนนี้เฮากำลังสิออกเอ่อเฮากำลังสิไปหาซอยเหลือคุณยายนะครับผมเดี๋ยวตามมาเลยนะครับ ผมนะตอนนี้เฮาก็อยู่กับคุณยายแล้วนะครับ เราก็นำสิ่งของมาช่วยเหลือคุณยายเคียงใช่ไหมครับ ยายเขียม ครับ คุณยายเขียมขากลางแม่นบ่ครับผม ครับผมที่ว่าอ่าใส่อยู่กับลูกชายเพิ่นนะครับผมเนาะลูกชายกะอันเพิ่นกะ
พิการ
พี่พิการแม่นบ่ครับผม พิการทาง อ๋อพิการทางสมองนะครับ คุณยายกะ พิการกะย่างไปไสกะล้มพี่น้องนะครับผมขาอ่อนนะครับผมฝากนะครับผมพี่น้องปองปายเฮานะครับผมผู้ใดอยากซอยเหลือคุณยายนะครับผมกลับมาซอยเหลือคุณยายนี่เด้อพี่น้องเด้อคนอุดรคนไทยบ้านเฮาบ่ทิ้งกันเนาะยายเนาะ ครับผมคุณยายกับรายได้ได้มาแต่ไสยายรายได้ส่วนมาก เก็บของห้าง อืมยายเนาะอยู่กันสองคนอันนี้เป็นที่เพิ่นบ่ยาย ของเพิ่นมาอาศัยเพิ่นอยู่ โอ้ครับผม อยู่อยู่อัน ยายมีลูกจักคน อ๋อมีผู้เดียว ครับผมอยู่อยู่กับลูก
ลูกสองอัน
อืม
ลูกหลานก็บ่มาไกลมาไกลมิดซีดี
อืม ลูกหลานก็บ่มาหา
จ้ะอยู่บ้านหนองมุ่น
อืม
อยู่หนอง
ก็อยู่กับลูกนี่แหละเนาะครับผม
จ้ะอยู่สองคน
เป็นจั่งใดได้ได้กินได้อยากจั่งใดซั้นล่ะยามมันบ่มีเงินบ่เฮ็ดจั่งใด
ยามบ่มีก็นั่งเหลียวหน้าเหลียวหลัง
นั่งเหลียวหน้าเหลียวหลัง
<laughs> จ้ะ
อืม ชีวิตคนเราเนาะยายเนาะ
ปั้น อ่าเอาน้ำปลาใส่ปั้นข้าวแล้วก็ใส่ปากอม อมไว้จ้ะลูกมันบ่อมแล้วมันก็ยำกินแต่ยายนี่แหล้วอมแขวบ่มีฟันบ่มีก็อมไว้ยามมันแตกก็กลืนลงไป
กับลูก
<laughs> ทรมาน
ครับผมคุณยายก็อันนี้ก็สิซอยไว้ได้เหลือได้โดนอยู่ดอกเนาะมีหม้อหุงข้าวบ่บัดนี้ยายหุงข้าวจั่งใดบัดนี้
จ้า นี่สองอันนั้นของเขา หวดเพิ่นก็ซื้อมาให้
อ๋อ หุงได้อยู่เนาะ
จ้า จ้า
ครับผมมื้อนี้อาร์ตี้ก็เอามาม่ามาให้ เอาปลากระป๋องมาให้
จ้าขอบคุณหลายๆ
เอาข้าวมาให้ เอาน้ำมาให้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเฮ็ดบุญมานำครับผมกับคุณนภาอันนภวรรณครับผมมันอยากเฮ็ดบุญซอยเฮานะครับผมให้คุณยายสู้ๆเด้อ
เอ
ครับผมมื้อนี้อาร์ตี้ได้มาฮอด
อ มันขวัญยืนทุก
ครับผม
คนเด้อ
สาธุ
ให้มานอายุดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุ
ครับผม สาธุครับยายสู้ๆเด้อครับผมมื้อนี้อาร์ตี้ก็มาหาแล้วครับผม
จ้า มาส่ง
ครับพี่น้องเบิ่งไว้นะครับผม
มาส่องเบิ่งยายเรื่อยๆเด้อน่าเอ้ยเด้อ
นะครับผม ครับผม คุณยายอัน
นั่นล่ะ
ยายยายหยังเกาะ
ยายเขียม
ยายเขียมค่ากลางนะครับ ผมกะพี่น้องป้องไปครับ ผมผู้ใดอยากมาซอยเหลือเพิ่นนะครับกะมาซอยเหลือได้ที่นะครับ ผมซอยอหย่างนี้ยายเขาเอิ้น
จ้ายายก็บ่ฮู้คือกัน
อ่าเลี้ยวเข้าข้างเซเว่นซอยถนนอันพรมพรมประกายนะครับ
จ้า หลัง
ผมเนาะเดี๋ยวอาร์ตี้สิขึ้นที่อยู่ไว้ให้นะครับผู้ใดอยากมาซอยเหลือคุณยายนะครับก็มาซอยเหลือได้นะครับ ผมมื้อนี้อาร์ตี้นะครับ ผมกะได้มาสั่งรอยยิ้มคุณยายแล้วก็รับปากคุณยายว่านะครับ จะนำ
ได้เอากุญแจบ้านเลยนะครับ
อ่าสิ่งของนะครับ ครับผมอาร์ตี้กับสิ่งขอนะครับอ่าบอกยายวานะครับ
นี่ลูกไป
จะนำสิ่งของนะครับ มาช่วยเหลือแบบนี้ทุก ๆ เดือนนะครับ เพื่อ
จ้า
อ่าทำให้คุณยายอิ่มท้อง พวกผมก็อิ่มใจเนาะยายเนาะ
จ้า จ้า
ครับผมครับ
คุ้มครองลูกหลานเด้อคุณพระคุณเจ้าเอ้ยสาธุ
สาธุ สาธุครับผมสาธุ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเด้อ
ครับผม สาธุสาธุ
เอายกถังน้ำนี่ไปไว้
ครับผมเดี๋ยว
เลย
ครับพี่น้องมาเบิ่งบริเวณบ้านเพิ่นครับ ผมเบิ่งพี่น้องนะครับ ผมนี่แหละครับ บริเวณบ้านรอบข้างพี่น้องเบิ่งนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ผมกับจักยุ่งจักเอียงสีเข่าตอนใดนะครับ ผมพี่น้องเบิ้งครับ ผมนี่แหละครับบ้านคุณยายเขียมนะครับค่ากลางนะครับ ผมคุณยายเขียมค่ากลางนะครับ ผมที่ได้ลงพื้นที่ซอยเหลือนะนี่นะครับ ผม
เอ
บริเวณข้างในบ้านคุณยายนะครับ
อ
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ผมนี่แหละพี่น้องนะครับ ผม
ขึ้นแล้ว
ก็ต้องได้ซ่อมแซมใหม่นะครับ
ห้องน้ำก็เบิ่งเอา
ผม
ห้องน้ำก็เบิ่งเอา
เพื่อสิให้ ได้อยู่
ครับผม
จะขออันขอเพิ่นขยับขยายไปจักหน่อยพอกวางๆจัก
นะครับ นะครับผม นี่แหละพี่น้องนะครับ บริเวณบ้านเพิ่นนะครับ โอเคพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวนะครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มเยาวชนจิตอาสาอุดรธานีนะครับมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดี